77 มิสแกรนด์สวยจับใจค่ำคืนสุดหรู The Grand Gala Life of Peranakans Welcome Ceremony The Grand Gala Life of Peranakans เปิดงานได้แบบปังสุดสำหรับเจ้าภาพจังหวัดภูเก็ต โดยสองพ่องานใหญ่คุณคิมธีรศักดิ์ผลงาม และคุณกบธนพัฒน์นวลสกุล Provincial Director Miss Grand ภูเก็ตแท็กทีมเหล่าผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐ และเอกชนต้อนรับ 77 สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand 2024 อย่างยิ่งใหญ่กิจกรรมแน่นสุดฟากนางงามสู้ไม่ถอยเพราะทุกวินาทีคือ คะแนนและความนิยมที่เพิ่มขึ้น คืนที่ผ่านมาก็เช่นกันจัดแฟชั่นกันคนละ 3 ชุดใหญ่เริ่มด้วยชุดราตรีมีมงประจำตำแหน่งเฉิดฉายเข้าสู่งานกาล่าโดยแชมป์สกุลลิมปพานนท์รับหน้าที่พิธีกร ก่อนจะขึ้นเดินเฉิดฉายบนรันเวย์กับแฟชั่นโชว์แบรนด์เยอียายี อวดความสวยสับฉบับแกรนด์จากนั้นต้อนรับพ่อเมืองนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อม 2 PD เปิดตัวมงกุฎ White of Phoenix Enderman มงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจภูเก็ตและ Green of Phoenix Enderman มงกุฎประจำตำแหน่ง Director of the Year มูลค่าเฉพาะตัวมงกุฎมงละ 300,000 บาทเรียกเสียงฮือฮาได้สนั่นงานในความทำถึงของเจ้าภาพภูเก็ต ปิดท้ายด้วยแฟชั่นโชว์ชุดที่ 3 ชุดผ้าปาเต้ประยุกต์ออกแบบตัดเย็บอย่างประณีตโดยดีไซเนอร์ของมิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัด เพื่อร่วมประชันรางวัลพิเศษ Best in Peranakans หรือชุดผ้าปาเต้ยอดเยี่ยมซึ่งแต่ละจังหวัดนำเสนอแฟชั่นได้อย่างสวยงาม ก่อนคัดเลือกเข้าสู่รอบ 15 ชุดสุดท้ายได้แก่มิสแกรนด์สุโขทัย เชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร จันทบุรี บุรีรัมย์ กาญจนบุรี น่าน ตรัง ภูเก็ต สตูล นครพนม ชลบุรี ลำพูน ปทุมธานี และสระบุรี โดยชุดผ้าปาเต้ที่โดนใจกรรมการที่สุดยกให้เป็น Best in Peranakans ได้แก่พิกุลกุลธิดาทองเลิศมิสแกรนด์กาญจนบุรีคว้ารางวัล 10,000 บาทไปครอง